ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสระหว่างน้องเมย์ Chanida Somboon กับพี่บี้สุนทรอินสัง และช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านรับชม VTR ความรักของคนทั้งสองได้เลยครับ เพื่อให้ได้อรรถรสในการชมกรุณาวางช้อนส้อมให้เรียบร้อย
ในหัวใจที่มันมืดมน ไม่เห็นใครไม่มีสักคน
เจ้าสาวน้องเมย์มีพี่น้องสองคน น้องเมย์เป็นลูกคนโตของคุณแม่สุนันทา คุณพ่อสมหมายสมบูรณ์ น้องเมย์เป็นสาวชาวเวียงแต่กำเนิด เกิดที่อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ใจเฝ้า
จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต กรุงเทพมหานคร คณะศิลปศาสตร์ วิชาเอก บรรณารักษศาสตร์ และสารนิเทศศาสตร์ ปัจจุบันเป็นบรรณารักษ์ห้องสมุดโรงเรียนกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี
เห็นปลายทางสักที ฉันรอ มานานนานก่อนความ
เจ้าบ่าวพี่บี้มีพี่น้อง8คน เป็นลูกคนสุดท้องของคุณแม่ประทุม คุณพ่อสงอินสัง พี่บี้เป็นหนุ่มหน้ามนคนบางพระ อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล คณะเกษตรศาสตร์ นครศรีธรรมราช วิชาเอก สัตวศาสตร์ ปัจจุบันเป็นครูศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ใช่เธอหรือเปล่า
คงสงสัยแล้วสิครับว่าความรักของคนทั้งสองเกิดขึ้นได้อย่างไร ณ โรงเรียนกาญจนดิษฐ์แห่งนี้แหละครับ ที่เป็นสถานที่นำพาให้คนทั้งสองได้รู้จักกัน มีความรักกันจนถึงวันนี้ โดยการแนะนำของครูนนทยาธรรมทวัฒน์ซึ่งเป็นพี่สาวของเจ้าบ่าวนั่นเองครับ ได้แนะนำให้รู้จักกันทาง Facebook จากนั้นก็ได้คุยกันทาง Facebook แลกเบอร์กัน และได้คุยกันทางโทรศัพท์เรื่อยมา
ความหมาย
จนมาถึงวันหนึ่ง พี่บี้ก็ได้โทรนัดไปทานข้าว ท่านแขกผู้มีเกียรติคิดว่าน้องเมย์ไปไหมครับ คำตอบของน้องเมย์คือ ได้ค่ะ แล้วได้ไปทานอาหารด้วยกันที่ร้านแห่งหนึ่งในอำเภอกาญจนดิษฐ์ โดยพี่สาวของเจ้าบ่าวเป็นคนพามาพบกัน ได้เจอหน้ากันพูดคุยกัน จนในที่สุดนัดหมายครั้งต่อไป พี่สาวไม่ต้องมาอีกแล้วครับ ทั้งสองคบหาศึกษาดูใจกันมา จนถึงวันที่ 28 ตุลาคม 2555 ได้ตกลงปรงใจและมั่นกันครับ และแล้ววันนี้ 5 เมษายน 2556 คือวันแต่งงานของน้องเมย์กับพี่บี้ครับ จาก1เป็น2ปรองดองเป็น1ก็คือเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวในวันนี้นั่นเองครับ
ฉันรอ มันนานนานก่อนความหวัง จะหมดไป นาทีสุดท้ายเห็นแสงทองมาริบหรี่ เธอใช่ไหม จะเข้ามา และเป็นดังตะวันส่องใจดวงนี้ โอ้ บอกสิใช่เธอ หรือเปล่า
ณ บัดนี้ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านพบกับคู่บ่าวสาวสวยและหล่อที่สุดของวันนี้ได้เลยครับ
พรหม ลิขิต ตลอดชีวิตฉันเชื่อว่ามี
นับจากวันนี้ไปจนนิรันดร์ขอ้สัญญารักคงมั่นมิหวั่นไหว
ในที่สุดวันนี ก็ได้พบสักที เหมือนดังความฝัน
ขอจงรักภักดีซื่อตรงเพียงดวงใจ อุปสรรคมากเพียงใดสู้ไปด้วยกัน
รักแท
ทุกข์หรือ้สุขจับมือกันช่วยฟันฝ่า
จริง คือคำที่รอมาเนิ่นนา
จากเคียงข้างทุกเวลาไม่หวาดหวั่น
น
ขอสัญญาจะแก่ชราไปด้วยกัน
ขอบคุณคนบนฟ้า
นับจากนี้
ที่ให้เธอมาเจอฉัน
จนนิรันดร์รักเพียงเธอ
ให้ฉันมีเธอ เมื่อสองเราได้พบกันจากในวันนั้น ชีวิตฉันได้แปรเปลี่ยนชีวิตที่สดใส จากนี้ฉันขอสัญญาจะมอบใจไว้รักเพียงแต่เธอ คว ความรักเธอที่ให้มาจะนานสักเพียงไหน อยู่เหนือกาลเวลา ยังมั่นคงทุกอย่างเสมอ จะรักเธอที่สุด จนถึงวันสิ้นสุดลมหายใจ เมื่อสองเราได้พบกันจากในวันนั้นชีวิตฉันได้แปรเปลี่ยนจากนี้ฉันขอสัญญาจะมอบใจไว้รักเพียงแต่เธอ ความรักเธอที่ให้มา อยู่เหนือกาลเวลา จะรักเธอที่สุด จนถึงวันสิ้นสุดลมหายใจ จะรักเธอที่สุดจนถึงวันสิ้นสุด ลมหายใจ